เอาแม่
สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ
ลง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 
กับช่องพลายอาร์มนะคะ วันนี้เรา จัดลายไว้รอแห่พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมรอเห็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตื่นมานี่ก็ซ้ำอีกรอบนึง
ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ไปเลย
แล้วก็ขึ้นรถไปเลย
ไปรถเลย
โอ้ย ไม่ใช่สิ ไปบ้านชายทุ่งนะคะพรุ่งนี้ ไม่ได้แนะนำควานชาติ สวัสดีควานชาติค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ลายเก่าหรือว่าลายใหม่คะนี่
คิดมั่วครับล
ฮะ
ายเก่าบวกลายใหม่
ลายเก่าบวกลายใหม่มาสั้น
ฮัลโหล คิดได้ก็เขียนไปเลยครับ
แล้วแต่จะคิดได้นะคะ อันนี้มือใหม่นะคะ มือใหม่ลง YouTube นะคะ ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีงานมีการก็ ติดต่อพี่อาร์มได้นะคะ <laughs> ยินดีให้บริการเป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงขมิ้นอีกใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวจะลงขมิ้นอีกนะคะ
น่าจะไม่ได้ลงหรอกครับวันนี้
วันนี้น่าจะไม่ได้ลงน่าจะไป ลงตอนเช้าเลยเนาะ
ลงตอนเช้าเลย
แล้วก็ซ้ำปูนอีกสักรอบหนึ่ง
ลงปูนแล้วก็ลงตอนเช้าเรียบร้อยเสร็จเลยครับ วันนี้ล่างแบบไว้ก่อน
พรุ่งนี้มี4เชือกนะคะ เจ้าภาพเรา มีพลายป๋อง พลายทองเงิน พลายอาร์ม พลายสมนึกนะคะ มีแต่ ตัวตึงนะคะ มีแต่หนุ่มหล่อทั้งนั้นเลย อันนี้เจ้าภาพบอกว่าเขียนหน้านะคะ เราก็จัดลายให้เลย โอเคแล้วนะคะ ลายของควานชาติ <laughs> คิด ลายนี้อยู่กับอารมณ์ด้วยนะคะ
ถ้าถูกหวยยิ่งอารมณ์ดีครับ
ถ้าถูกหวยยิ่งอารมณ์ดีนะ <laughs> งวดนี้ต้องมาแล้วแหละ ใส่จุดตรงนั้นอีกไหม
มันไหน
นี่ตรงห้อยลงมาเนี่ย
นี่นะ
ไม่เนี่ย
นี่นะ
บนอีกบนอีกเออ
นี่นะ บอ
ไม่ใส่บอก เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมนะคะ ว่าจะ หล่อขนาดไหน พรุ่งนี้เติมขมิ้นนะคะ แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ <laughs> พรุ่งนี้มีแต่ช้างหล่อๆไปเลยนะคะ พรุ่งนี้สี่เชือก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พลายอาร์มด้วยนะคะ ฝากพลายอาร์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ